กันดู เซมันตูกันมาที่สิสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ หิวข้าวอีกแล้ว เดี๋ยวจะพาไปทานผัดไทย วันที่ 1 ตุลานี้นะครับ ลับวงใน ร้านผัดไทยวันที่ 1 ตุลานี้ เป๊ะๆจะไปกินสัก 5 จาน กินผัดไทย 5 จาน และก็ถ้าไม่อิ่มเพิ่มมาอีก 2 จาน กินเสร็จก็ไปวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งสัก 5 จาน แล้วก็ 2 จานก็ไปวิ่งกันนะครับ แล้วก็ถ้ารวมๆกันแบบรับวงในเลย เอาแบบจุกๆ เหมือนคราวที่แล้วเลย เหมือนวันที่ 16 เลยนะครับ จัดให้งามๆ
อดีตนาวิกโยธินชาวอเมริกัน ซึ่งอยู่ในภาวะคาบเกี่ยวระหว่างความ
นี่
หัวใจล้มเหลวสำเร็จ
หากันไว้หากันไว้ เดี๋ยวจะหาว่าไม่แบ่งปันกัน เดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ยร้านผัดไทยร้านนี้อร่อย ลับวงใน วันที่ 1 ตุลาต้องไปทานกันให้ได้นะครับ รวมไปถึงนะครับ
2 เดือน นายฟอเซตวัย 58 ปีจำเป็นต้องรับการเปลี่ยนถ่ายหัวใจ แต่เนื่องจากปัญหาสุขภาพด้านอื่นๆของเขา
โอ้อร่อยมาก ไม่ทานไม่ได้แล้ว และนี่ขึ้นเลย
แพทย์แมรี่แลนด์ของสหรัฐจึงตัดสินใจปลูกถ่ายหัวใจหมูให้ทดแทน เพื่อหวังยื้อชีวิต
เจาะให้เน้นๆ